ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งฮะ เดี๋ยวภาคนี้ฮะ เรามา Update Minecraft Version 17w14a นะฮะ 17w14a ฮะ มีอะไรบ้างฮะ หลักๆเลยฮะ ตอนนี้ฮะ ใน Achievement นะฮะ ตอนนี้มันก็มี Advancement ขึ้นมานะฮะ ตอนนี้มันเหมือนจะแบบว่า เอ้ย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ แต่เกิดสมมุติเราเริ่มเล่นเกมโดยการแบบ อาจจะเริ่มโดยการตัดไม้ เก็บไม้ป๊อก แล้วเราลอง craft ของป๊อปทำ crafting table ป๊อป เราก็จะได้ advancement เห็นป่ะ advancement make นะฮะ ก็คือ เริ่มแล้วเห็นป่ะ เราเริ่มเปิดแล้ว มี Minecraft ใช่ไหมฮะ ต่อไป Milestone อย่างเงี้ย Milestone อย่างเงี้ย แล้วก็แบบ Milestone ก็ต้องทุบหิน ตัดทุบหินใช่ไหมฮะ ก็โอเค ทุบหิน แปะ แปะ นะฮะ advancement mode เนี่ยฮะ จะอารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นการแนะนำผู้เล่นไปในตัวว่าควรจะทำอะไรก่อน ทำอะไรหลังนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นระบบ achievement ใช่ไหมฮะ ซึ่ง อาจจะแบบมันเก่าแล้วนะฮะ เขาเลยแบบ Update ใหม่นะฮะ อย่างนี้ใช่ไหมทำ stick ชึบ แล้วก็ขุดหินนะฮะ ก็ลองขุดหินดู สมมุติขุดหินก็ มุดแถวๆนี้แหละ มุดไปฮะ มุดไป มุดไป ชึบ ชึบ คืบ คืบ ขุดหิน ม็อก เห็นป่ะเราก็ได้ achievement milestone ละใช่ไหมฮะทำที่ขุดหินฮะทำที่ขุดหิน ดู achievement ทำที่ขุดหินใช่ไหมทำที่ขุดหินก็ทำที่ขุดหินไปแวบนะฮะ ปึ๊บได้ที่ขุดหินเสร็จแล้วต่อไปทำอะไรได้เหล็กก็จะไปทำนู่นนี่คือมันจะมาเรื่อยๆนะฮะลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ก็เหมือนแบบเป็นระบบแนะนำผู้เล่นไปในตัว ซึ่งอนาคตนะฮะเลยใน advancement ตรงนี้เนี่ยยังไม่คงที่นะฮะเขาอยู่ระหว่างการพัฒนานะฮะก็ในเวอร์ชันต่อๆไปก็น่าจะเห็นอะไรเพิ่มมากขึ้นนะฮะอัปเดตต่อไปฮะ สำหรับใน Minecraft เนี่ยฮะนกแก้วนะฮะ เราสามารถสั่งให้มันนั่งได้แล้วนะฮะอารมณ์เหมือนแบบเลี้ยงหมาเลยนะฮะสั่งให้มันนั่งได้แล้วดูเวลามันลุกนั่งเห็นป่ะน่ารักมากเลย เห็นป่ะน่ารักมากกิ๊กกอกกิ๊กกอกกิ๊กกอกอย่างนี้นะฮะแล้วสำหรับนกแก้วเนี่ยเวลามันบิน อันนี้มันนั่งอยู่ แล้วพอมันบินเนี่ยฮะ แล้วสักพักหนึ่งเวลามันบินเข้ามาใกล้ๆเรา แล้วมันลดระดับลงมาเรื่อยๆแล้วมันลดระดับลงมาเรื่อยๆแล้วเวลามันบินมาหาเราหรือเราเดินไปหามัน มันก็จะมาเกาะไหล่เราแบบนี้นะฮะดูดีมีออร่าถ้าเกิดสมมุติเราต้องการไม่ต้องการให้มันเกาะเนี่ยเราก็เพียงกระโดดนะฮะคือในเวอร์ชันก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่สามารถสั่งให้นกแก้วนั่งหรืออยู่กับที่ได้ใช่ไหมครับมันจะตามเราตลอด ซึ่งในเวอร์ชันนี้มันสามารถนั่งอยู่กับที่ได้แล้วนะฮะมันจะไม่แบบมากวนใจเรานะฮะ ลุกเนี่ยแล้วพอมันบินเข้ามาใกล้เราเนี่ยฮะมันก็จะมาเกาะไหล่เกาะไหล่เราเองนะฮะโดยที่เราไม่ได้สั่งเดี๋ยวมันก็มาหาเราคือมันน่ารักมากคือมันขี้อ้อนนะฮะ ไม่มีใครมาหาเราเลย <laughs> เวนครับเอามาละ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 เกาะละเกาะเกาะแมบแมบโอ้ น่ารักที่สุดในโลกเลยฮะนกแก้วเนี่ยนะฮะก็คือ มันจะเริ่มแบบมาหาเราเองอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วมันก็จะเกาะอยู่อย่างนี้นะฮะจนกว่าเรา กระโดดนะฮะแล้วเกิดสมมตินกแก้วเนี่ยมันจมน้ำมันก็จะแบบกระพือปีกอารมณ์เหมือนไก่อะฮะมันก็จะแบบพยายามเหมือนว่ายน้ำนะฮะเราพานกแก้วมาเห็นปะ นกแก้วมันจะไม่จมน้ำนะฮะมันก็จะแบบพยายามกระพือปีกเหมือนแบบว่ายน้ำได้นะฮะสุดยอดมากนกว่ายน้ำ อารมณ์แบบไก่ชัดๆอะบ้าง <laughs> อารมณ์แบบไก่มากอะฮะโอเคแต่มันก็ยังดีที่มันบินขึ้นได้แล้วมันก็มาเกาะเราอีกแล้วปั๊บโอเคฮะเป็นน่ารักที่สุดเลยฮะใน Minecraft เวอร์ชันนี้ก็ไม่ได้มีอะไร Update เป็นที่น่าสนใจเท่าไหร่ก็มีแค่เพียง Advancement นะฮะแล้วก็นกแก้วนะฮะที่เราสามารถสั่งให้มันนั่งได้แล้วก็บินมาเกาะไหล่เราเองนะฮะน่ารักมากฮะเขาได้เพิ่ม AI ให้มันใหม่ นะฮะส่วนใน Advancement นะฮะอนาคตจะมีอะไรเพิ่มเติมก็ติดตามชมเอาละกันนะฮะขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับ Minecraft เวอร์ชัน 17w14a นะฮะขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย